สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่ Zion Rock and Gem Gem ก็หมายถึงเครื่องประดับที่เขาเจียระไนออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาเดินดู อันนี้เขาจะมีหินมีอะไรมาขายนะคะ ซึ่งมันจะสวยงามมาก อันนี้เป็นหินสีดำนี่สวยมาก เห็นนะ <coughs> นี่นะคะ สิบเหรียญต่อพาวหนึ่งนะคะ สวยหนักนะ ซึ่งสวยมากเลย เขาขายเป็นพาว พาวละสิบเหรียญ อันนี้เป็นหินสีม่วง สวยสวยอันนี้รวม อันนี้ แต่ก้อนนี้สีเขียวสวย อืมอันนี้เป็นสีน้ำเงิน อันนี้เป็นสีเขียวขุ่น อันนี้ไม่ค่อยสวย แต่สีเขียวนี่ อันนี้เป็นเขียวมรกตนี่สวยมาก อันนี้พาวละสามเหรียญห้าสิบอันนี้ก็หินอะไร เนี่ย ไหน อันนั้นพาวละเท่าไหร่ พาวละห้าเออ อันนี้มันเป็นอะไรอะ อันนี้เป็น ไม่รู้ พาวละห้าเหรียญ อันนี้ก็เป็น อันนี้เขาทำเป็นกบ น่ารักดี เป็นหินเป็นกบอันนี้ก็จะ เนี่ยหินพวกนี้สวยมาก มันจะเป็นเหมือน arches ซึ่งมันเกิดตามธรรมชาตินะคะ เขาไม่ได้ไปแต่งเติมมันมานะ นี่ค่ะ อันนี้ก็พาวละสิบเหรียญ นี่เราเลือกว่าชอบอะไรเราไปชั่งดูพาว พาวหนึ่งก็สิบเหรียญ ข้างล่างนี่พาวหนึ่งสิบสองเหรียญ เอ๊ะทำไมมันหินอะไร ทำไมมันราคาแพง แบบนี้พาวละหกเหรียญ
ไม่ต้องถ่ายแล้วป้าแป๊บมันทำเอา วันนี้เอาใส่ ใส่จาน
อืม
จะไปทำอะไร
อือฮึ
แบบปลอมหนัง ใช่เอาไปทำแบบของปลอมอ่ะที่มันราคาถูกๆอ่ะ อุ้ยแต่นี้มันก็สวยนะหิน
สวย
อันนั้นธรรมชาติ
อืม
Why don't,
ธรรมชาติ
why don't you get that one? It's only five hundred dollars.
โอ้เหรียญนะโอ้
It's topaz.
Which one? That one?
Yeah, five hundred dollars.
Five hundred dollars that one?
Yeah.
Wow.
But look at all the topaz it's got in there.
อืม สวย อืม
ยูท่าฟันเดอร์สโตน
ว้าว ฮะ สวยมาก เนี่ยถ้าเรา มาดู ซื้อนะคะ อันนี้เขาก็จะมี ตาชั่งให้ด้วย ถ้าเราจะซื้อเราก็เอาเอามาชั่งตรงนี้ หินอะไรนี่มันเป็น
Calcite.
ฮะ
Calcite. They call it calcite.
เอาใส่
I don't know what it calls I mean
ไปทำ อะไร They need they
what we
It's just a rock.
they can do any
Just a rock.
or just the rock
oh
ใช่หนักๆในหินแหละ
อันนี้พาวละหกเหรียญ ทางนี้ หินก้อนเดียว ทางนี้เป็นสีชมพู ทางด้านนี้เป็นหินแบบนี้เนาะ อืม
ไปเป็นแก้วเปล่าไม่ได้
แปลกดี
เหมือนแก้วเลยป้า
อือฮึ
นี่ก็เหมือนแก้ว
อันนี้ก็
แก้วอาจจะตกลง
เอาตุ้ม ตุ้มมายืนตรงนี้สิ ก้อนมันใหญ่มากเลยเนี่ย ก้อนเนี้ย ก้อน เห็นไหม โอ้ย สีเขียวงามมาก สวยมาก อ๋อโอเคค่ะ ดูพอหอมปากหอมคอนะคะ
อ่ะ
พบกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ